นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พันดะเกนะจะสีเลนะพันธิกายะจะทิฏฐิยา เอเตหิ ดาวิหิธัมเมหิโยสนันนะวะคโตนะโร กายัสสะเพทาสัมปัญโย ขักขังโซ อุปัชชตีติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาอานิสงส์ที่บุคคลผู้มีศีลและมีทิฏฐิ ดีจะพึงได้ ตามในที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้เพื่อเป็น สัญญาณเตือนใจท่านสาธุชนทั้งหลาย ให้เกิดความมั่นใจ ในการรักษาศีล และทำความเห็น ให้ ชอบต่อไป ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านทั้งหลายสำรวมกายวาจาให้เป็นศีล ทำจิตให้เป็นสมาธิ เพื่อใช้ก่อเกิดปัญญาในการฟัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สุสูสังลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาดังนี้เป็นต้น ตามหัวข้อเทศนากันนี้มีธรรมะที่ควรยกขึ้น อธิบายสองประการคือ กุศล ศีลหนึ่ง และสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบหนึ่ง กุศลศีลได้แก่ศีลที่ดีจะเป็นศีลห้าศีล10ศีล2ศีล8ศีล10ศีล221ศีล301ตัวก็ตาม ข้อ ก็ตามในที่นี้จะอธิบายเฉพาะศีลห้าเท่านั้น กายสุจริตวจีสุจริตสองอย่างนี้จัดเป็นศีล หรือเจตนาความคิดงดเว้นไม่ทำกายทุจริตวจีทุจริตแต่ทำ กายสุจริตวจีสุจริตจัดเป็นศีล คน ทุกคน ย่อมเป็นการงานที่ ตนจะพึงทำเป็นประจำ เช่นมีงาน ข้าราชการก็มีหน้าที่ ทำ ราชการพ่อค้า แม่ขายก็มีหน้าที่ค้าขาย ชาวนาชาวไร่ก็มีหน้าที่ทำนาทำไร่ ชาวสวนชาวไร่ ก็มีหน้าที่ทำสวน บุคคลผู้มีหน้าที่เหล่านี้ ย่อมมีความมุ่งหวังต่อประโยชน์อันจะพึงเกิดจากหน้าที่เหล่านั้นทั้งสิ้น แต่ประโยชน์นี้ ที่มุ่งหวังนั้นจะมีหรือไม่นั้น แล้วแต่ความรู้ความสามารถและความพยายาม ความประพฤติ ในสองอย่างนี้คือหนึ่งมีความพยายามและความประพฤติ คือการกระทำตาม ความประพฤติสำคัญที่สุด คนใด มีหน้าที่ทำอย่างไรก็ตาม ถ้ามีความประพฤติดี คือมี กายวาจาสุจริตเรียบร้อย คอยระวัง ความชั่ว ความเสียหาย ที่จะ พึงเกิดขึ้น ทางกายและทางวาจาอยู่เสมอ เช่นไม่ประทุษร้ายเบียดเบียนใครๆไม่ แย่ง ทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่ ปลิ้นปลอกหลอกลวง ลวงโลก เป็นต้น บุคคลนั้นชื่อว่า เดินอยู่ในทางความสวัสดิภาพ ไม่มีอุปสรรคแห่งชีวิต เป็นอันว่า จะประกอบการงานใดๆก็ ปลอดโปร่ง โล่งความ ขัดข้อง แม้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ประโยชน์ที่ตนมุ่งหวังก็เกิดขึ้นตามสมควร แต่ ถ้ามีความประพฤติ เกะกะระรานมีมัญญาตเป็นที่น่า ติฉินนินทา มีเรื่องอันเกี่ยวกับความเสียหายเกิดขึ้นเสมอแล้ว ก็ไม่เป็นอันตั้งหน้า ทำมาหากิน ประโยชน์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ประโยชน์ที่ควรได้ก็เสียไป ภัยอันตรายก็จะ ได้ ส่อง ช่องเกิดมีเพราะเหตุนี้ การรักษาศีล คือมีการ สำรวมกายวาจา ให้เป็นสุจริต เรียบร้อย เว้น จากการเบียดเบียน ประทุษร้ายผู้อื่น จึงเป็น ข้อที่ ควร ปรารถนายิ่งนักแม้จะมีชีวิตอยู่ จนตราบเฒ่าชรา ประโยชน์ก็คงมีอยู่ตราบนั้น พระศีลวัตตเถระกล่าวไว้ในเถระคาถาว่า ผู้มีศีลย่อมได้รับการติเตียนและ เสียชื่อเสียง ผู้ทุศีล คือไม่มีศีลย่อมได้รับการติเตียนและ เสียชื่อเสียงส่วนผู้มีศีล ย่อมได้รับชื่อเสียงและความยกย่องสรรเสริญทุกเมื่อนี่ และผู้มีศีล ย่อมได้มิตร มาก เพราะความสำรวม กายวาจา ผู้ทุศีลประพฤติไม่ดีย่อม แตกจากมิตรทั้งหลาย ศีลที่บุคคลทั้งหลายรักษาดีแล้ว ย่อม อำนวยสุข กว่าสิ่ง ทั้งสามคือ ย่อมอำนวยสุขกว่าสิ่งทั้งสามคือพระเวท คือไตรเพท ก็ ไม่อำนวยสุขในภพหน้าถึงจะดีในชาตินี้ภพนี้ก็ตาม 2. ตระกูล ก็ไม่อำนวยสุขในภพหน้าถึงจะมีตระกูลสูงศักดิ์ สักเพียงใดในภพนี้ก็ตาม และ 3. เผ่าพันธุ์ผู้มีญาติพี่น้องคอยดูแล เสมอต้นเสมอปลายเป็นอย่างดีแต่ ไม่อำนวยความสุขในภพหน้าได้เลยฉะนั้นเราต้องมีความ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในการรักษาศีลธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อภพหน้า เป็นที่หวัง เป็นเป้าหมาย ศีลที่บริสุทธิ์ของคน ของตนเท่านั้น จะอำนวยสุขในภพหน้า ศีลย่อม อำนวยสุขสามประการคือ 1. ความสรรเสริญ 2. ได้ทรัพย์ไม่เสื่อมทรัพย์ เพราะมีศีลก็ถึงมีน้อยก็เหมือนมีมากเรียกว่า ถึงไม่มีก็รวยก็เรียกว่ารวยในภายในก็ว่าได้ทรัพย์มาก มีความสุข ต่างกับคนที่มีมากแต่ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ เช่นนี้เป็นต้น 3. ความบันเทิงในสวรรค์ คือตายปั๊บไปสวรรค์ทันทีนี่คือความสุขแห่งการ รักษาศีลในเบื้องต้น จนถึงนิพพานในที่สุดนั่นแหละ สมจริงตามที่พระศิวลีเถระกล่าวไว้ในเถระคาถาคัมภีร์โคตกนิกายว่า ผู้มีปัญญา เมื่อปรารภ ความสุขสามอย่างคือความสรรเสริญ ความ มีทรัพย์ ตายแล้วเกิดในสวรรค์ก็พึงรักษาศีล ในคัมภีร์ ทักกะสกนิบาต อังคุตตรนิกาย แสดงอานิสงส์ของศีลไว้10ประการคือศีล ย่อมผู้มีศีลย่อมไม่เดือดร้อน มีความปราโมทย์ 3. มีปีติ 4. มีความสงบ 5. มีความสุข 6. มีใจเป็นสมาธิเกตรู้ตามความเป็นจริง 8. เบื่อหน่าย 9. คลายกำหนัด 10. รู้ว่าพ้นคือวิมุตติญาณทัศนะคือมีความหลุดพ้นจาก โรคโลกี บรรลุโลกุตระนั่นเอง อานิสงส์10ประการนี้ ทรงต่อกันโดยลำดับคือ ไม่เดือดร้อนเป็นอันดับแรก หลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเป็นอันดับสูงสุดสุดท้าย ฉะนั้นศีลที่จะมีอานิสงส์ดังกล่าวนั้นต้องเป็น ศีลดีคือไม่ขาด ไม่ทะลุไม่ด่าง ไม่พร้อย และ นำมาซึ่งคุณสมบัติ คุณอันดี คือ สมถะ และวิปัสสนาเป็นต้นที่ดี หมายความว่าเมื่อบุคคลมีศีลดีแล้ว สมถะและวิปัสสนาจึงจะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีศีล สมถะและวิปัสสนา มีขึ้นไม่ได้ คำว่าทิฏฐิ ที่นี่ ทิฏฐิ อันดีนั้นได้แก่ กัมมัสสกตาญาณ คือสัมมาทิฏฐิ ใน กรรมบท10กรรมบทหนึ่ง กัมมัสสกตาญาณได้แก่ความรู้ ซึ่งบาป บุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ว่าใครทำอย่างใดก็ได้อย่างนั้น ทำดีก็ได้ความเป็นมนุษย์ หรือเป็นเทพเจ้า ทำชั่วก็ได้อบาย คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีรูป ฌานก็ได้เกิดเป็นรูปสมบัติ รูปประพรหม ถ้ามีอรูปฌานก็ได้ เกิดเป็นอรูปภพ สัมมาทิฏฐิ ในกรรมบทได้แก่ความเห็นชอบ10ประการ สัมมาทิฏฐิ ได้แก่ความเห็นชอบ10ประการนั่นแหละเป็นสัมมาทิฏฐิ คือเห็นว่า ผลทาน มี เชื่อว่าผลทานมีจริงเชื่อว่าผลแห่งการบูชามีจริงเชื่อว่าผลแห่งการ คำนับหรือต้อนรับมีจริง และเชื่อว่า ผล แห่งการทำดี ทำชั่วมีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง และก็เชื่อว่าโลกหน้ามีจริง โลกนี้มีจริงโลกหน้ามีจริง คุณมารดามีจริงคุณบิดามีจริง และ คุณ และสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเองมีจริง เทวดา ผุดเกิดขึ้นหนุ่มทันทีก็มี จะฝ่ายดี ฝ่ายชั่วก็ผุดเกิดในนรกเลยก็มีนี่ฝ่ายชั่ว มีจริง และประการสุดท้ายสมณพราหมณ์ที่สงบระงับที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้แก้งโลกนี้ โลกหน้า แล้วแสดงให้ผู้อื่น รู้แก้งตามมีอยู่จริงเช่นพระ อริยะตั้งแต่โสดาขึ้นไปโสดาสิกขาอนาคาพระอรหันต์มีอยู่จริง ผู้มีความเห็นชอบดังกล่าวจะ จนติดอยู่ ในสันดาน เรียกว่าผู้มีความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นดีเห็นถูกเห็นต้องเห็นตรงนั่นเอง ผู้มี ดีสองอย่างคือ มีศีลดีและความเห็นดีทิฏฐิดีนี้ ความเห็นดีศีลดี รวมกันเป็นกำลังส่งให้ผู้มี ดี เกิดในสวรรค์ สมดังพระ ดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ยกไว้ เป็นหัวข้อเทศนาว่า พันธเกนะจะสิเลนะ เป็นต้นแปลว่า นรชนใด ประกอบด้วย คุณธรรมสองประการนี้คือ มีศีลอันดีงามมีทิฏฐิอันดีงาม นรชนผู้มีปัญญา ดีนั้น เวลา กายแตกแล้ว ย่อมเข้าถึง สวรรค์ อย่างแน่นอน นะฉะนั้นขอให้เรามีศีลมีสมาธิมีปัญญา และอีกประการหนึ่งความ เห็นที่ดีเห็นถูกเห็นต้องนั้นก็คือมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนี่แหละ เห็นอะไรเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่นะเห็นอริยสัจสี่ปฏิสมุปบาท12สัมมาสังกัปโปความดำริชอบดำริออกจากความพยาบาทความเบียดเบียนออกจากกามนะ แล้วก็สัมมา วาจาเจรจาชอบสัมมากัมมันตาการงานชอบ สัมมาอาชีโว เลี้ยงชีพชอบ แล้วก็สัมมา วายามะการเพียร พยายาม ชอบสัมมาสติ ระลึกชอบและประการสุดท้ายคือสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบด้วยปัญญา นะ อันนี้ก็เห็นพอสมควรแก่เวลา ท้ายนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ขออำนวยอวยพรอ้าง อิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ขอจงมารวมกันเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริม ให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภรานามัยทวีคูณ บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติในทุกภพทุกชาติในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจนกว่าจะถึงนิพพาน สิ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ดังแสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สิงหฤทธิ์ ผู้บันทึก